บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบ ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายภูริพัฒน์ ปิยคณาเศรษฐ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่ บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนา ในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตตลาคัจฉตุเทวตาสัทธัมมานุวิราชสาสุนันตุสักขโมคทาสักเคกาเมจารุเปกิริสิ สิริคิริคิริ คิริสิคาราตเถจตลิเขวิมาเนทีเประเถจคาเวตารุนาคาเนเกหวัตถุหิเคเตภูมิจยตุเทวตชะ เทวชลธรวิสมิยขคานธรรมนาคาติทันตาสันติเกยมุนิวราจนังสาทโวเมสุนันโตธรรมสวนกาโลยมทันตาธรรมสวนกาโลยมทันตาธรรมสวนกาโลยมทันตาบทที่สองบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทีเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวเชนะ โสทีเมโหตุสัพพทานาทีเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสทีเมโหตุสัพพทานาทีเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสทีเมโหตุสัพพทาบทที่สี่บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัฏฐยะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะมโหตุสาอุปัทวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะมโหตุสัพพุปัทวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะมโหตุสัพพุปัทวา บทที่ห้าบทสวดมหาไส บทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสักเกนะสถิมาจาไม่เตหิภิกขุสเตหิสเพวะระหะเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิบาติตาโหนติภควตาทัสนายาภิกขุสังกัญจะอัตถโขจตุนาสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อะอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปีละถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสเกนะสถิมันตามเตหิภิกขุสเตหิสเพวะระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิบาติตาโหติภควตาทัสนายาภิกขุสังกัญจายุยานุนามยาปิเยนะภควาเตนุปัสสกเมยมะอุปสกมิตวะภควโตสติเกปัจเจกคาถาภาเสยมติอรโหตาเทวตาเสยถาปีนามะพระราปุริโสสมิทิตังวา พระ เตนุปสังกเมยมังอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเตกหาสาภาเสยมติอัตถโขตาเทวตาเสยทาปิมนามภรวะปุริโสสมิชิตังวะพหาปัสสาเลยปัสสาลิตังวะพหาสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระเหตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตถโขตาเทวตาภวันตังอภิวาทิตวา อภิวาเทต ตวาเอกมันตังอัฏฐังโสเอกเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติกีมังคถังอาบาสีมหาสมโยปวารสมิงเทวกายสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสัมมยังทกิตายาวะปริย กัปปราชิตถังกาติอัทโขปราเทวตาภควโตสันติกีมังคถังอาบาสีตตลาภิกขโวสมาทหังสุจิตตาอัตโนชุกกมกสารถีนาเนตานิคาเหตวะอินทริยานินขันติปันทิตาติ อัทโขปราเทวตาภควโตสันติกีมังคถังอาบาสีเชตวาขีรังเชตวาปริขังอิหะเหรังโอหจามะเมชา อินทักขีรังโอหจามะเมชาเตจารติสุทาวิวราจักขุมาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติกีมังคถังอาบาสีเยเกจิพุทธัสสนะนาคตายเสนะเตคมิสติอปยาภูมิ ปหายมนุสันเทหเทวกายังปุเรปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันติสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิบาติตาโหติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังกัญจายเยปิเตภิกขเวอเหสงติสมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปะลามาเยวะเทวตาสันนิบาติตาอเหสุสยถาปิเมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปะลามาเยวะเทวตาสันนิบาติตาภวิสันติเจยถาปิเมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายนังนามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนานิตังสุนาถสาธุกัมมนาสิกโรธาทาสิมาสามีติเอวะภติติโขเตภิกขุภวะโตปัจจโสสุภควาอิตถวจะติโลกมนุษย์กสามิยถาภูมิมันตสสิตาเยสิตากิริขพลาปหิตตาสมาหิตาปุถุสุสีหาวาสัลลีนโลมหังสาสามิสัมมุโนโอทาตามานาสาสุทาวิปัสสมนาวิลาวิโยปัจจสเตยตวาวะเนกปิรวัฏเวตโตตยิสถาสาวเกสัสเนระเต เทวกายภิกันตเตวิชานาถาภิโอเยเตจะอัตตปมะกโรสุตวาพุทธศาสนาเตสะปุระหุยานังอมนุสสานัทัสนังอเปเกสตามัทขุสหสังอสัสสเดงสตังเอเกสหสานังอมนุสสานัมัทสงอเปเกตมัทโพธิสาโสภาพุทธาหุตัจจสภาพิยายาวะคิตวานัจขุมันตโตเตยิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายภิกันตเตวิชานาถาภิกโอเยโวแห่งกิยิสามีคิราหินุป กีฬาหิอนุปุพัสโสสาสาสาวยขาภูมากปิละหวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมวิขุนังสมิติวนังชาสหสาหิมวัตตายขานันตวันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมวิขุนังสมิติวนังสาตาคีราติสหสายขานันตวันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมวิขุนังสมิติวนังอิเต อิเจเตโสรัสสะสายขนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาวิกาโมวิคุณัสมิเตวนังเวสามิตาปัจจสตตายขนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาวิกาโมวิคุณัสมิเตวนังภูมิพิโลราชาคังโกเวปุระสันนิเวสนาพิยโยนัสตสหัสสังยขนังปยิรูปัสสติกุมพิโลราชาคังโกโสปะคาสมิติวนังภูริมันจัติสังราชาทัตตระโทปัสสติคันธาพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสอุตปิตสาภาโวนธนามามหาปลายอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาวิกาโมวิคุณัสมิติวนังทักขินาจติสังราชาวิดุโหตปัสสติกุมารธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสอุตปิตสาภาโวนธนามามหาปลายอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาวิกาโมวิคุณัสมิติวนังปชิมันจติสังราชาวิรูปโขปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสาภาโวนธนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิคุณัสมิติวนังอุตรัญจติสังราชาโกเวโรตปัสสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสาภาโวนธนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิคุณัสมิติวนังปุริมาทิสัง คตระโททักขิเนนะวิรุณโกปชีเมนะยุปโขโกเวโรตรังทิสาจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธารามาอาทังโสวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาโควาจานิกาสถามายากุเถโทเวเถโทวิภูจาวิภูโตสหะจโนทะโนกามะเสโถจากกิโนมันทุนิมันทุจาปานะปานาโทอุปมัญโยจเทวสุตตจามาตริจิตเสโนจคันธพลนโรราชาชโนสโพอาคูปจจสิโขเจวติพนุสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชโนคันธพสาหาสหรายุพิโมทมานาภิกาโมวิคุณาสมิติวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัญชกากาวัสตลาอาคูปยาคาสยาติพิยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวโนมหานาโคสวะคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหารติทิพาทิชาปกีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนังมนาปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอริยตทานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมมะกสิพุทโธสันนหาหิวาจหิอุปวะหายตานาคาสุปนาสรนามกาสุพุทธาจิตาวชิราเถระสมุทธาสุราเทตาปาตโรวาสวัสเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกชามหาพิสมาสุราธานาเวคณสาเงปจิตติสุจิติจะปหานโทมุจุยสห ปหาราโทนามุจีสหสตัจจพนิปุตตาภาเพวโรจนามกาสนหิตวะพนิเสนาลาหุพัทธมาปุปาขมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวานังอาโปจะเทวาปทาวิจเตโชวโยจถาคุงวารุณาวรุณาเทวาสมโมจยสัสสะสหเวตากรุณากายกาอาคูเทวาจสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิขุนังสมิติงวานังเนทุจเทวาสาลีจะอาสมาจทุเวยาวาจตุสุปนิสาเทวาจทาวกูและคีราสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามคูและกิตานักขาตานิปุระคิตวาอาคูมันทราหากาวสุนาวสโรเสโขสโกปะขิขะปุริทัโททัตเตเตทัสสะกายสเพนะนัตตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิขุนังสมิติวานังอาถาคุสหคุเทวชนะมคีสิขาริวะอริยกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนงารุณาสหธรรมจาจุตาเนชกาสุริยจิราคูคูวัสวเนสิโนทัสเสเตทัสสะกายสเพนะนัตตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิขุนังสมิติวานังสมนามาสมามนุสามนุสตวาทิทาปสุวิกาคูอาคูมนุปทูสิกาอาถาคูสารโลโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายสเพนะนัตตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกาโมวิคุนังสมิติวนังสกุกากรุมหาลุนาคูเวคณะสัสหาอุตคายะหาปมุขาคูเทววิจักนาสทามัตตหารักชาวิสกาจยสัสสิโนทานยากาคาปัจจุโนโทยทิสาวิวัสติทัสเสเตตากายสเพนะตะวนิโนชิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิคุนังสมิติวนังเกมิยตุสิตายามากันกันทกาจยสัสสิโนสัพพิตกาลามเสสาโตตินามาจาสวานิมรติโนอาคูอาถากุปรณิมิตาทัสเสเตนะทากายสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิคุนังสมิติวนัง ตัเทเตเทวนิกายาสเพนะนตวันนิโนนาวารเยนะขาชุงเยเยสริสาสหะปวุชาติมัคคีลังโอเฮจนานาสวัสดเขนวขาตลังนาคาอาจันทางอวสิตาติตังสุภามาปรมัตตจัปุตตาอิทิมัตโตสหะตนังกุมารติโสจัสโสปะขสมิติวราสหภาวะสหสภามโลกนามหาภามาทิเยติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายุยัสสิโสทัสเสสะอิสลาโคปเจกวัสวัติโนเตสัจจมนโตคาหาติโตปริวาริโตเตจะสพเพภิกเตสินเทเทเวสภามะเกมาลาเสนาภิกามิกันปัสสาการสามันทิยังเอถาคาถาสาพันธาราเคนะพัทธามัทโวสมันตาปริวาริถามาโวมุจิสาโกจิรังเอติอิติตัทธามหาเสโนกันหเสนาไปสายิปานิตตาระมหาจสลากตวานะเพระวาวจะยถาปวุสโกเมโคทนายโตสาวิชุโกตถาสุตถาวติสักุโตอัสยาวเสตัจจสภาพิยายาวะคิตวานะจักขุมาตโตเตยสัทธาสาวเกสัสเนนะเตมาละเสนาวิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอัตตปะมะกรุสุตวาพุทธศาสนาวิตาลาเคปะมุเอสาลมเยชยุงสัพเพวิสังคามาพยติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่หกบทสวดจุลชัยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารัตนาจยธรรมิกเตชะ ประสิทธิปสีเทวานารายปะระเมสุราสิทธิภามาจอินทาจตุโลกาคัมภีรคากาสัมพุทธาภูตงคังคาจัสภามัชยประสิทธิภวตุเตชยชยธารณีธารณีอุดทีอุดทีนาทีนาที ชยชยคโคลตนลลิสายไลเสสามเสนาเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรสมพีนาเกณฑานาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธารามภชาชยชยวรุณามุขสาตราชยชยจันจำปาทินาคากุลคันถกชยชยคัจ คัจจคนนตุโลสุกลผู้ชงสีขพยคดีปาชยชยวรุณามุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณะสุทธินารดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธารณีตะเลสถาสุชัยยาชยชยธารณีสามตินสถาชยชยมังกลาลัญญาภาวะเคชยชยวรุณยักเขชยชยลักเสสุรผู้ชเตชาชยชยพามเมนทคนามะชยชยราชาธิราชชัยชยชยปทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหโลชาลินเทวาชยชยพามาสุรโคชยชยนาโควิรุณหโกวิโลโขจันทิมาลวิอินโทจัตเวนเตโยจักกุเวโรวารุโนปิจากากิวายโยจปาชุนโหกุมาโรทัตตระทะโกอัฏฐาระสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะราโมภวันตุเตชยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะชัยพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัย ชัยชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังวรัสสะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาภามคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังวรัสสะปปิมโตปราชโยอุโคสยาม อุโคสยามโพธิมันเตปวนิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชะชัยโยปิทุตสัสสิริวโตยามนัสสะปปิวโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปวนิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิทุตสัสสิริวโตยามนัสสะปปิวโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปวนิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยชัยโยปิพุทธสัสสิริวโตยามนัสสะปปิวโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปวนิตาชยตถา นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมนัสสะปปิวโตปตาชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสภามคณามเหสิโนทยันโตโพธิยามูเลสกยานันนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสิเสปัทหิวโภคะเลอภิเสเกสวพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคาลังสุบาภาตังสุพุทธิจังสุขโนสุมุตโตจา สุยิทังพัมมจาริสุ ปทักขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขีนังปทักขีนังมโนกัมมังปฏิทีเตปทักขีนาปทักขีนานิกัตตวานาลาภัตเถปทักขีเนเออัฏฐารัฏฐาสุขิตาวิรุณหพุทธศาสเนอโลคาวิสุสุขิตาโหนทาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวาสมิงทาเนอธิคาตาธิคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาละขันตุสัพพสตานังละขันตุชินะสาสนังยากาจีพัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตะกะเลปวัสสตุวัสสังวัสสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสานิวาเลนตุจา สัพพทาติกายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทที่เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเวทียังวิหารติเชตาวะเนอนากาปิธิกาสาอาราเมตตะละโขภควาภิกขุอมันติติภิกขโวติภัทเตติเตภิกขุภควาโตปัจจโสปัจจโสโสสุงภควาเอตทโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามาตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอวิสัมพุทธติอวิสเมนติอวิสัมพุทธิตวาวิสเมนตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปาทาเปติวิวารติวิภาชติอุตาเนกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามาตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอวิสัมพุทธติอวิสเมนติอวิสัมพุทธิตวาอวิสเมนตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสัทธาตุธรรมทิยตาธรรมนิยามตาสพเพธรรมานาตาติตังตถาคโตอวิสัมพุทธเตอวิสเมนติอวิสัมพุทธิตวาอวิสเมนตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทาเปติวิวารติวิวิภาชติอุตานิกโรติสพเพสังธรรมานาตาติอินทมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทที่แปดบทสวดพระเตระเทการัตตะ เทการัตตคาถา อตีตังนานาวาคามเยนะปัจจกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงพะไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติตปาหินาตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วเป็นสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึง ปัจจุบันนาจโยธรรมตถาตถาวิปัสสติอสังอีลาสังอุปังตังวิธามาทุพาลุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจมาปะกังโชปังโกชัญญา มรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสักขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิอโหรตมันทิตังตังเวพัทเทกระโตติสันโตอติคเต มุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทที่เก้าบทสวดธรรมสังเวคปัจเวคณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตาชีวิตของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสัมมยามนิตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังชีเวชีวิตตาชีวิตของเราเป็นความมีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอานิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปัสจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้ง ชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัทวีซึ่งแผ่นดิน กาลิงขลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจตาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทายวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุณันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มารีสุจักมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่สิบบทสวดเมตตายังกิจิยังกิจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังกุญญโนอมโนพันตุสุนันตุโพโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคาตาธิคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติยาอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนาคตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามาตินาสามิชันตุโว บทที่สิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคติมายะ อาคติมายะอิติภควา บทที่สิบสอง ปฏิทานคาถายาเทวตาสติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตาหิงตาหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรเตทาวิหารมันทะเลเถระจามนานวกาจพิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิขมาจิอิสราสปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภูชาเยปิจะ อันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวารังปัจฉิจเตสัพเพปิทุกขสกโรตุสังขยาธาตุจีรสตังธรรมโมธรรมทาราจะปุคลาสังโฆโหตุสามโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุธิวุธิงสัปปาปุเนยามาธรรมเมอริยปเวทิเตปาสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสโตวุธิภาวายสัตตานังสาม สามิทางเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตลัชชังนิจังรักขติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขตุสัพพทาบทที่สามเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจามิหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปติสิทธิยาทานังทัตตุสัทธายะศีลังรักขตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุขชันตุเทวตาคตาบทที่สี่สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังบทที่สิบห้าสัพเพพุทธาภราปตาปัจเจนันจะยังพลังอาหันตนาจเตเชนะละหังมาวิสัพพโสสัพเพพุทธาภราปตาปัจเจนันจะยังพลังอาหันตนาจเตเชนะละหังมาวิสัพพโสสัพเพพุทธาภราปตาปัจเจนันจะยังพลังอาหันตนาจเตเชนะละหังมาวิสัพพโสสัพเพพุทธาภราปตาปัจเจนันจะยังพลังอาหันตนาจเตเชนะละหังมาวิสัพพโสสัพเพพุทธาภราปตาปัจเจนันจะยังพลังอาหันตนาจเตเชนะละหังมาวิสัพพโสสัพเพพุทธาภราปตาปัจเจนันจะยังพลังอาหันตนาจเตเชนะละหังมาวิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจนันจะยังพลังหันตนาจเตเชนะละหังเวมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจนันจะยังพลังหันตนาจเตเชนะละหังเวมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจนันจะยังพลังหันตนาจเตเชนะละหังเวมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุในการบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้ได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ